เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ PT Show Channel นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมหาญท้าชะตาฟ้าเช่นเคยนะฮะ เราจะมาทำภารกิจวันนี้กัน ภารกิจแรกคือคุยกับ อูจู คุยก่อน ขอคุยก่อน อยู่ที่ตั้นโจหรือยังเนี่ย เกิดอะไรขึ้น บทที่1เข้าสู่ยุทธภพ เพิ่งเข้าสู่ยุทธภพเองเหรอ นี่เราเล่นมา EP 2แล้วนะ แสดงว่า EP แรกเรายังไม่ได้เข้าสู่ ยุทธภพเลยใช่ไหมเนี่ย ก็ยังคงความกระตุก เพราะว่าสัญญาณเน็ตอ่อนเช่นเคยนะ เกมใช้เน็ตนี่มันลำบากซะจริง มันก็ คนขายผัก พูดคุยกับเหล่าฮา
大叔，
ท่านลุงท่านลุง
大叔，
เอ้าลูกค้า
好客官，
ซื้อของเหรอ
买菜啊！
สดๆใหม่ๆเลยสหาย
老哈先生，儋州速达。
ส่งไวในต้านโจ
大叔，我问路，
สหาย นั่นไม่ใช่ส่งอาหารสกุลฟ้านเหรอ
请问城西油铺怎么走？
ท่านลุง ข้ามาถามทาง ร้านน้ำมันทางทิศตะวันตกของเมืองไปทางไหน
沿着这条大路一直走，就能看到了。
ตามทางนี้ไปมุ่งหน้าตรงไปก็จะเจอ ท่านจะเห็นจอมยุทธบางคนหน้าคุ้นๆ
少侠瞧着有些面熟。
เหมือนเคยเจอที่ไหน
我小时候在儋州待过，
ข้าเคยอยู่ต้านโจเมื่อเด็ก
好些年没回来了。
ไม่ได้กลับมานานหลายปี
哎，哪儿都不如咱儋州好嘞。
ต้านโจของเรา
不过
ที่ไหนก็สู้ต้านโจของเราไม่ได้หรอกแต่ช่วงเนี้ย
这几天你可别去乱葬岗啊，
เดินเขาน่ะ
听说有白狼吃人。
ได้ข่าวว่ามีหมาป่ากินคน รับทราบแล้วท่านลุง
少侠，你要去城西油铺，
ท่านจอมยุทธ ท่านจะไป
我这儿刚好有一幅地图，
ร้านน้ำฝั่งตะวันตกของเมืองข้ามีแผนที่อยู่
你拿着吧。
ท่านเอาไปสิ ให้แผนที่ โอ้โห แผนที่วาดได้
老哈叔给的地图，
สวยงาม
要去西街。
แผนที่ที่เหล่าฮาให้มาอ่านไม่ทัน ชิบหายเอ้ย ยังไม่ได้อ่านเลย จะรีบไปบทจะรีบก็รีบเกิน โอเค จะไปแล้วนะงั้นนะ ดูซิ อยู่ที่ไหนกัน เขาบอกตรงไปเรื่อยๆ ตรงไปเรื่อยๆ เราก็จะตรงไปเรื่อยๆ คึกคืนดีจริงๆ ปิดคอมเมนต์ได้ไหม เดี๋ยวนะ ปิดคอมเมนต์ออกไป ปิดคอมเมนต์ออกไปแล้วภาพดูสวยขึ้นเยอะเลย ที่นี่มีของดีแค่2ชิ้นในต้านโจ ท่านหามาได้ ร้ายกาจจริงๆ ครั้งนี้พวกเราทำกันค้ากันด้วยดี เฮ้ย ไอโย เจ้ากล้าดียังไง เดินไม่ดูตามาตาเรือ ขออภัยจริงๆ เท่าแก่หยวน ท่านก็พูดจาตรงเกินไปอย่ากล่าวโทษจอมยุทธผู้นี้เลย ได้ข้าจะไม่ถือสาเขา ข้างหน้าเป็นร้านของบ้านข้า พวกเราไปที่นั่นกัน เอ๊ะ หนังสือในจวน เป็นของตระกูลฟ้าน พวกเขาคงไม่ได้ขโมยมาหรอกนะ หนังสือของตระกูลฟ้านเหรอ เท่าแก่หยวน เท่าแก่หยวน ว่าอะไรนะ ขอคุยด้วยอีกทีดิ เราคุยกันไม่รู้เรื่องเลย เท่าแก่หยวนกับคนสวมหน้ากาก นี่เจ้าทำสิ่งนี้หล่นเหรอ เอ๊ะ เหมือนจะเป็นข่าวรายสัปดาห์ของข้าจริงๆ นี่เป็นสมบัติของร้าน จะทำสกปรกไม่ได้เด็ดขาด ขอบคุณท่านจอมยุทธมาก ช้าก่อน สิ่งของนี้ข้าคืนให้เจ้า แต่จะพิสูจน์ได้อย่างไรว่าเป็นของพวกเจ้า อ่ะ ทำไมเงียบไปล่ะ ของล้ำค่าเช่นนี้ ส่งให้ทางการดีกว่า ยา เจ้าพูดอะไรสักหน่อยสิ ท่านจอมยุทธไม่รู้ว่าทางต้านโจเนี่ยมีเพียง2เล่มเท่านั้น เล่มหนึ่งอยู่ที่สกุลฟ้าน ส่วนอีกเล่มอยู่ที่ต้านโจ เล่มนี้ข้าฝากคนแรกมาจากผู้ดูแลของที่ว่าการต้านโจ เจ้าโกหก ในนี้มีตาของจวนอมาตย์เสนา ซื่อหนานอย่างชัดเจน เจ้าขโมยมาจากตระกูลฟ้านชัดๆ วิ่งหนีจริงด้วย เอ้ย เราจะสู้ว่ะ อยู่ดีๆก็จะใส่กันเลย เดี๋ยว ตัวเรายังค้างอยู่เลย ขอสู้ก่อนดี อย่าเพิ่งค้าง อย่าเพิ่งค้าง มี skill อะไรใช้ก่อน ใช้ก่อน ระหว่างต่อสู้ ฝูงชนเริ่มหนาแน่น ชายสวมหน้ากากก็ฉวยโอกาส ในช่วงกลาหนหนีไป หรือว่าขโมยมาสินะ บังอาจนัก นั่นมันหนังสือของตระกูลเรา เราก็ใช้แซ่ฟ้านเหมือนกันนะ
小兄弟，
น้องชายไม่ต้องกลัว
别怕，
ข้าไม่ใช่คนชั่ว
不是坏人，不抢你的钱。
ไม่แย่งเงินของเจ้า อาล้วน
别这么看我，
อย่ามองข้าแบบนั้น
真的不抢。
ข้าไม่แย่งเงินเจ้าจริงๆ
告诉哥哥，
บอกพี่ชายมา
这银子是谁交给你的？
ว่าเงินเนี่ยใครให้เจ้ามา
你不准抢，
ท่านห้ามแย่งไปเด็ดขาด
这是大哥哥每个月送给书院的银子。
นี่คือเงินที่พี่ใหญ่ส่งให้โรงเรียนทุกเดือน
大哥哥
พี่ใหญ่ส่งให้โรงเรียน
送给书院，
ทำไมเขาถึงต้องส่งเงินให้ด้วย
他为什么要送你？
你不是儋州人，
ท่านไม่ใช่ชาวตั้นโจเหรอ
在我们儋州书院设有阳光工程，小孩读书不要束胸，
โรงเรียนของตั้นโจเนี่ย มีโครงการแสงอาทิตย์
吃饭也不要钱。
เด็กๆ ไม่ต้องกังวลเรื่องเรียนหนังสือ และได้ข้าวกินฟรี
那你能告诉我，大哥哥是谁，住在哪儿吗？
แล้วเจ้า บอกข้าได้ไหมพี่ใหญ่คือใคร อยู่ที่ไหน
我才不要告诉你呢！
ข้าไม่บอกท่านหรอก
我回书院了，
ข้าจะกลับไปเรียนแล้ว
不许跟着我。
ห้ามตามมาเด็ดขาด
此人虽是为了行善事，
ในนี้ไม่ว่าจะมีคนทำความดีแต่ว่าเรื่องขโมยหนังสือจากจวนอำมาตย์ก็เป็นเรื่องจริง
可偷窃了他爵府的报刊也是事实。哎，难防啊！
คนในยากจะป้องกัน
此事我得告诉范先生。
เรื่องนี้คงต้องไปบอกฟ้านเสียงสักหน่อย
哎呀，
แย่แล้ว
坏了，
คนติดต่อของร้านน้ำมันทานตะวันทางเมืองกำลังรอข้าอยู่
这汽油铺的接头人还在等我呢。
งั้นต้องไปทำภารกิจก่อนใช่ไหม อยู่ไหนนะ วังชีเนียน ผู้คุม
老板，
ผู้ต้อนรับ
我是。
นายท่านข้าคือ
哎呦，少侠，
โอ้ฟ่านซินถง
小人如攀甘霖呐，
ท่านจอมยุทธ ข้าน้อยเฝ้ารอท่านอยู่ในที่สุดก็เจอ
可算把您盼来了。
等等，你认识我？
ช้าก่อน เจ้ารู้จักข้าเหรอ
院长他老人家早就送来了您的简历，
หัวหน้าสำนักให้ประวัติแก่ข้ามากำชับให้ข้าร่วมมือกับท่าน
吩咐王某务必配合你。
ท่านช่างเปี่ยม
少侠果然龙章风致。
บารมีสมคำล่ำลือจริงๆ ไม่ธรรมดา
西监察院的人
คนของสำนักตรวจสอบ
都像你这样的？
คงเป็นอย่างเจ้าทุกคนสินะ
少侠好眼力，
ท่านจอมยุทธช่างแววตาแหลมคม
虽说院中人才济济，
ถึงแม้ในสำนักจะเต็มไปด้วยผู้มีความสามารถ
但如王某这般风流倜傥、一表人才、机智可爱，不过今日
แต่ว่าคนเก่งน่ายกย่องน่ะ แทบจะไม่มี แต่วันนี้ข้าน้อยได้
自己
ข่าวมาว่า
少侠明如皓月，
บารมีของข้าช่างเหมือนหิ่งห้อยตัวน้อยต่างจากท่านที่เจิดจ้าดังแสงจันทร์
只要您吩咐一句，王某刀山火海
ขอเพียงท่านเอ่ยปากลำบากแค่ไหนข้าก็พร้อมจะรับ
在所不辞。
刀山火海就不必了。
บัญชา เจ้าไม่ต้องลำบากขนาด
啊，
นั้นหรอก
我要查阅关于范闲
ข้าแค่ต้องการข่าวของฟ่านเสียนในช่วง10
这10年来的情报。
ปีที่ผ่านมา
好嘞！
รับทราบ
非监察院之人，
คนนอกสำนักค้นเอกสาร
查阅卷宗按年份计费，
จ่ายค่าคิดตามจำนวนปีละ 10 ตำลึง
一年份10两，10 年就是100 两，给您打88 折，畅快
10 ปีก็เป็น 100ตำลึง ลดให้ท่าน 12% คิดเป็น8ตำลึง
88 两银子。<laughs> 不能再少了，少侠。
ลดไม่ได้แล้วจอมยุทธ ข้าน้อยแก่แล้ว หลังบ้านยังมีภรรยาและลูกสาวต้องดูแล
人到中年，家有娇妻弱女，嗷嗷待哺啊。
วังฉีเหนียนสงบคำ พร้อมยื่นมือรับทำตาเป็นประกายหลังจากเก็บเงินอย่างเย็นชาลง
老王，我这银子可不好拿。
ท่านหวัง เงินข้าอย่าได้หวังจะได้มาง่ายๆ
少侠，
ท่านจอมยุทธ
少侠，
ที่จริงข้าได้
其实我早就调查了个一清二楚，
สำรวจมาแน่ชัดแล้ว มันเขียนอยู่ในจดหมาย
都写在我这随身的。
ที่ข้าพกติดตัว รายงานลับ
好了，
ของฉีเหนียน
这就是王某搜集的情报，天底下独一份的东西。
เรียบร้อย นี่คือข่าวกรองที่ข้าค้นหามา ลองเปิดอ่าน ฟ่านเสียนสืบสวนประวัติ
这位范少爷啊，据说是司南伯范建大人的私生子，
โอเค ท่านฟ่านที่ว่าก็คือท่านอำมาตย์ซื่อหนาน
养在儋州丰盛夫人膝下，在儋州城可是个名人。范闲没什么少爷架，
ลูกชายคนเดียวของใต้เท้าฟ่านเจี้ยน ท่านฟ่านไม่มี
三不五时在马路上讲讲故事，
มาดคุณชาย มักไปที่ท่าเรือพูดคุยบางทีก็ไปร้าน
偶尔去范府后门的杂货铺里蹭蹭喝。
ตามทางประตูหลัง เดี๋ยวนะ ฟ่านเสียน ประตูเมือง
范府靠近西城门，
สกุลฟ่านอยู่ใกล้กับประตูเมืองทางฝั่งทิศตะวันตกหาง่าย
很好找。范老夫人最是心慈和善，
ท่านฟ่านฮูหยินจิตใจประเสริฐเป็นที่รักในต้านโจ
在儋州很有名望。2年前，京城范府派来了一位周管家，
เมื่อ 2 ปีก่อนจวนสกุลฟ่าน ส่งพ่อบ้านโจ
前阵子周管家教训丫鬟私
มาที่เมืองหลวง
惹得范闲发了好大的。
ก่อนหน้านี้พ่อบ้านโจสั่งสอนสาวใช้ อันนี้เห็นในซีรีส์ละฉากนี้
最后就是这送菜的老哈，
คนสุดท้ายก็คือเหล่าฮา มาส่งอาหารเขากำลังคุยกับผู้หญิงที่ชื่อ
他现在正和一名叫做老干妈的女子相谈甚欢。
เหล่ากันมา
少侠，
ท่านจอมยุทธมีเพียงเท่านี้แล้ว
就这些了。
อย่าเร็วสิว่าอ่านไม่ทันโถ่เอ้ย สงสัยต้องไปหาฝึกอ่านแล้วอ่านไม่ทัน โอเค สรุปว่าก็ได้ข้อมูลคร่าวๆอะนะ ขอบคุณมาก จะไปเดี๋ยวนี้
王某这月俸，大人可不能少了啊！
ได้คู่หูเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ หวังชีเนียนกับเถิงจือจิง เป็นคู่หูของพระเอกเลย แต่เราได้มาเป็นคู่หูของเราละ จริงๆก็เป็นตัวละครที่ไม่ได้เก่งอะไรมากนะ เอาละจะตามมาใช่ไหมเฮ้ยนี่ตามไว้ตาม หวังชีเนียน เป็นหวังชีเนียนของฟ้านซินถง <laughs> มีหวังชีเนียนของฟ้านซินถงด้วย เป็นผู้ติดตามตามมาตามต้อยๆเลยมึง หวังชีเนียน เราไปที่จวนสกุลฟ้านกันเลยแล้วกัน ตามมา ลินอี้เฉิง ขอคุยหน่อย วันนี้ข้ายุ่งมาก วันนี้งานยุ่งก็เป็นเรื่องดี อ๋อ
红甲赤旗。
อัศวินเกาะแดง
自打这位范少爷来了儋州，
นายน้อยสกุลฟ้านมาตั้นโจ
稀奇事儿可真。
เรื่องเหนือความคาดหมายมีมากจริงๆอัศวินเกาะแดง
红甲赤旗，那是什么？
มันคืออะไรกัน
红甲赤旗可是禁军里一等一的精锐骑兵，
อัศวินเกาะแดงก็คือกองกำลังม้าชั้นหนึ่ง
非大案莫属。
ถ้าไม่มีเรื่องใหญ่ก็จะไม่ปรากฏตัว
难道范府犯了什么大事？
อย่าบอกนะว่าสกุลฟ้านเกิดเรื่องอะไรร้ายแรง เขาก็รู้นี่ว่าเราเป็นสกุลฟ้าน อ่ะ ไปที่ประตูหลังของจวนตระกูลฟ้านนะครับ
小时候，范闲说，
เมื่อยังเด็กฟ้านเสียนบอกว่าถ้ามีพรสวรรค์ในการเปิดประตูใหญ่
老天爷关上的大门，还会给你留个后门。
อย่างน้อยก็ต้องเปิดประตูหลัง
带我溜到后门瞧瞧。
ไว้ใจเถอะ ข้าจะเปิดมันเอง กำลังครุ่นคิดว่าจะแฝงตัวเข้าไปในสกุลฟ้านได้อย่างไร ทันใดนั้นก็มีเสียงดังมาจากข้างในจวน ผู้คุม เฮ้อ ระหว่างเรื่องข้ากับซื่อซือคงหมดหนทางแล้วสิ
不知道这位大哥为何在此叹气不止。
ไม่รู้ว่าพี่ชายท่านนี้ถอนหายใจเรื่องหงุดหงิดอะไรกัน
我本来
ข้าแอบรักสาวใช้นามว่าซือซือ
暗恋府中一位丫鬟，
ใครก็ไม่รู้
鼓起勇气上前表明心意，
มาสารภาพรักกับนางไปแล้ว ผลคือถูกปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใย
结果却被无情拒绝了。
ดวงของข้าคงต้องอยู่เป็นโสด ไร้ซึ่งความรักแท้งั้นหรือ
大哥言重了，
พี่ชายพูดเกินไป
您长得如此英俊潇洒，玉树临风，
ถ้ารูปงามขนาดนี้ ท่านจะต้อง
肯定有很多女子喜欢。
เป็นที่รักของสตรีมากมาย
说得好啊，
พูดได้ดี ชายชาตรีเช่นข้า
好男儿志在四方。
วันนี้ได้ฟังคำท่านรู้สึกชนะทุกสิ่งแล้ว
今日真是少侠，来此是有什么事吗？
ท่านจอมยุทธมาที่นี่ด้วยเหตุอันใด
我想来范府拜访范闲，
ข้ามาเยี่ยมฟ่านเสียน พี่ชายโปรดไปบอกเขาให้หน่อยได้ไหม
不知道大哥可否同传？别提了，
ไม่ไหวหรอกอัศวินเกาะแดงพวกนั้นอารักขาฟ่านเสียน
这群穿红甲的家伙结果了范府的守卫，一个个眼睛长在了头。
ไม่มีทางลอดพ้นสายตาไปได้
现在啊，所有来拜访的人一概不许进。
ตอนนี้ผู้คุม เยี่ยมทุกคนแล้วปฏิเสธไม่ให้เข้าพบ
一概不许进。
ปฏิเสธไม่ให้เข้าพบ
看来我只能用点手段了。
ทันทีที่ เหมือนจะต้องทำอะไรบางอย่างซะแล้ว
我看大哥眉宇间阴霾尽散，
เห็นว่ารอยหมอนที่หน้าผากของท่านหายไปแล้ว
一同喝上几杯庆祝一下。哎，走走，
ไม่ เราไป ดื่มฉลองกันสักหน่อยไหม
坦洲酒楼喝个痛快。
ไปกันเถอะหอสุราต้านโจ
这是什么？
มันคืออะไร ตีให้สลบ
这是
นี่มันจดหมายรัก
情书。
เมื่อวานถามท่านว่าจะแต่งกับข้าเมื่อใด ท่านตอบชาติหน้าเถอะ วันนี้ข้าคิดแล้ว ที่แท้จริง เจ้ารักข้าเพียงนี้ ชาติหน้าก็ยังอยู่ร่วมกับข้ารักที่สุด โดนตีให้สลบแล้วก็เปลี่ยนชุด จับเปลี่ยนชุด เปลี่ยนหรือยัง โอเค ปลอมตัว เราได้ปลอมตัวแล้ว ทำไมไปเยี่ยมเพื่อนครั้งนี้มันยากจังวะ อุตส่าห์จะไปเยี่ยมเพื่อนเสียน ทำไมต้อง ไปเยี่ยมฟ่านเสียน ทำไมต้องปลอมตัวกันขนาดนี้ พูดคุยหน่อย คนนี้แหละที่
喂，
แอบชอบ
你过来一下。
นี่ เจ้ามานี่หน่อยสิ
这姑娘不就是守卫暗恋的思思？
ในหญิงท่านนี้คือ หญิงท่านนี้คือซือซือที่องครักษ์หลงรักสินะ
不好，这两人平日肯定颇有交集，
ไม่ได้การ สองคนนี้ได้เจอกันบ่อย
要想办法糊弄过去才行。
ข้าต้องคิดแผนลอบเข้าไปให้ได้
思思姑娘，有什么吩咐？
ซือซือ มีอะไรหรือเปล่า
你听说这段时间你每天都垂头丧气，
เจ้า ได้ยินว่าเจ้าเอาแต่เสียใจอย่าบอกนะว่าเป็นเพราะถูกข้าปฏิเสธ
是不是因为那？其实
ข้ารู้เจ้าเป็นคนดี
我知道你是个好人，
แต่เรื่องของพวกเราเป็นไปไม่ได้
和我们是不可能的。
เพราะข้ารักนายน้อยมานานแล้ว
真没想到，范闲还挺有女人缘，
ไม่นึกว่าฟ่านเสียนจะเป็นที่หมายปองของสาวๆ
以前怎么没看出来？
เมื่อก่อนไม่อยากจะเป็นเช่นนี้
既然思思姑娘都这么说了，
ในเมื่อซื่อซือ
以后
มาว่าเช่นนี้
我也不会再多加纠缠。
ข้าจะไม่ขอกวนใจเจ้าอีก
其实，
ที่จริงแล้ว
夫人房里的小翠
เสี่ยวลุ่ยที่อยู่ใน
一直在偷偷看你。
เรือนฮูหยิน กำลังแอบมองเจ้ามาตลอด
什么？
อะไรนะ
没事，
ไม่มีอะไร
总之你没事就好。
ยังไงก็
啊，
เธอก็ไม่ได้เป็นอะไรแล้ว
夫人交代我办事，我得赶紧去了。
ฮูหยินใช้ข้ามาทำธุระข้าขอตัวก่อนนะ
他喜欢他，
เขาชอบนาง
他又喜欢他，
นางก็ชอบเขา
哎呀，
ความรักนี่ยากจะเข้าใจ
感情的事儿。
ชืบ มาแบบลอบเข้าเมือง
没想到
ปีนหลังคาทำไมเยี่ยมบ้านเพื่อนมันต้องขนาดนี้วะเนี่ย
那么容易就混进来了。
ไม่นึกเลยว่าต้องลักลอบเข้ามา แอบฟังความเคลื่อนไหวในห้องโถง จัดไป แอบฟัง ปึ๊บปั๊บ คุยอะไรกันนอ ตรงนี้เหรอ
大人之令，
คำสั่งของใต้เท้า ได้โปรดช่วยคุย หมายถึงใต้เท้าใช่ไหม เซียนเอ๋อ
行
จะต้องคิดให้รอบคอบ
明晚码头大船
เรื่องใหญ่คือคืนพรุ่งนี้ เตรียมพร้อมแล้ว คืนพรุ่งนี้ ต้านโจ ท่าเรือ
什么人？抓住他！
ใครน่ะจับเขา อ่ะวังชีเนียนก็มาร่วมวงแล้วเอาเลย เราเป็นเซียนกระบี่นะบอกก่อน เราใช้กระบี่วิชาควบคุมกระบี่ไงล่ะ เรียบร้อยขน้อยถอยก็ละไว้พบกันที่สะพานแม่น้ำเล็กๆทำไมมีหวังชีเนียนสองคนวะ
你怎么会出现在范府？
ท่านหวัง ทำไมท่านไม่อยู่ในบ้านสกุลฟ้านได้มาอยู่ในบ้านสกุลฟ้านได้
王某可是少侠的伙伴，
ข้าน้อยเป็นสหายร่วมเดินทางกับท่านจอมยุทธ
既得知红甲赤旗入了范府，
ได้ยินว่าอัศวินเกาะแดงมาบ้านสกุลฟ้าน
岂能不来接应？
ข้าเลยต้องมาต้อนรับไง
多谢你相助，我才能脱身。
ขอบคุณที่ช่วยเหลือข้าจึงรอดมาได้
少侠无恙，
ท่านจอมยุทธแคล้วคลาดข้าน้อยก็วางใจ
王某就放心了。这接应费用，
ส่วนค่าใช้จ่ายนั้น
红甲赤旗要强行带范闲入境，
ไม่ว่าจะทำเพื่อช่วยเพื่อนหรือชาติกำเนิดของข้า
无论是为了帮朋友，还是为了我的身世，
ข้าต้องพบฟ้านเสียนให้ได้
必须先见。明天晚上他们会从儋州码头出发。
คืนพรุ่งนี้ พวกมันจะออกเดินทางจากท่าเรือตั้นโจ
老王，你能帮我引开红甲赤旗吗？
ท่านหวัง ท่านช่วยล่ออัศวินเกาะแดงให้ข้าหน่อยได้ไหม
王某轻功乃是一绝，此事不在话下。
อุบายของข้าน้อยนั้นท่านไว้ใจได้ ไม่พูดเยอะเจ็บคอแต่ว่าท่านจอมยุทธอัศวินเกาะ
只是少侠，
加赤旗凶悍
แดงนั้นมันโหดอยู่นะ ข้าขอคิดเรื่องเงินเพิ่ม
只要能救出范闲，
ขอแค่ช่วยฟ้านเสียนออกมาได้
这些银子全都给你。
เรื่องเงินพวกนี้ข้าจะยกให้เจ้าหมดเลย
你看，范闲被他们带来码头了。
ท่านดูสิ ฟ้านศิลถูกพวกมันพาไปที่ท่าเรือแล้ว เฮ้อ
区区一队红甲赤旗，
อัศวินเกาะแดงสุดโหดงั้นเหรอท่านจอมยุทธคอยดูฝีมือข้าให้ดี
少侠且看王某本事。
ท่านระวังตัวด้วยล่ะ หวังชีเนียนตั้งใจปรากฏตัวหลอกล่อทหารชุดเกราะแดงออกไป แล้วนี่คือหวังชีเนียนของเราเหรอทำไมหวังชีเนียนมีหลายคนยังเลยวะ ภารกิจคือล่อเสือออกจากถ้ำ ไปเลยจ้ะ ล่อเสือออกจากถ้ำด้วยวิธีไหนดี ทุกคนออกจากท่าเรือเดี๋ยวนี้ ถ้าเป็นไปไม่ได้คงต้องบังคับเท่านั้น ไล่พลเรือนออกเหรอ ทำอะไรกัน
马上就要面对强敌了呢。
อยากปะทะแล้วสินะ กดที่วิชา
记得升级招式，
ปัจจุบัน อัพเลเวลทั้งหมด
提升自己的修为。
ฐานเกาะแดงก็เกาะแดงเถอะเอาให้หมด ไม่บาดเจ็บใช่ไหม ไม่เป็นไรอยู่แล้วเลือดลดไปนิดเดียว เราจะหนีจากการต่อสู้ไม่ได้จะหนีสักหน่อย หัวหน้าอัศวินเกาะแดง ท่านคือใครเหรอใครกันจับเขา จะจับเราเนี่ยนะ คิดผิดคิดใหม่ได้นะ skill เหลือท่านคนเดียวแล้ว โอ้ยล้ม ฮึบหลบ อุ้ยบักชีเนียนล้มเลย หยุดนะเว้ย เอื้อ ใช้ท่าล้มไม่บาดเจ็บใช่ไหมเกือบไป โอ้ย ท่านเป็นใครวะ ช้าก่อน ฟ้านเสียนเหรอ ฟ้านเสียนมาจริงด้วย เอ้าแล้วไปไหนกันแล้วอ่ะ ชายชุดน้ำเงิน พูดคุย
热心肠，我们又见面了。
คนใจดี พวกเราเจอกันอีกแล้วนะ
你是
เจ้าคือ
昨天还热情的追着我不放，
เมื่อวานยังตามข้าอย่างกระตือรือร้นวันนี้ไม่รู้จักข้าแล้วเหรอ
今儿就不认得我了？是你，
เจ้านี่เอง
报纸的小贼！
โจรขโมยที่ขโมยหนังสือพิมพ์
算了，
ช่างเถอะ เรื่องของเจ้า
这事儿回头再说。
ไว้คุยกันทีหลังฟ้านเสียนล่ะ
范闲找范闲啊，
เจ้าตามหาฟ้านเสียนทำไมกัน
他干什么？哎呀，别废话了，
โอ้ยอย่ามัวพูดมาก
我是范闲的朋友，
ข้าเป็นสหายกับฟ้านเสียน
快叫范闲出来，跟我走。
รีบบอกว่าฟ้านเสียนอยู่ไหนแล้วไปกับข้า
说是朋友就是朋友，
จะบอกว่าเป็นสหายกับใครเหรอ
我凭什么信你？
ข้าจะเชื่อได้อย่างไร
我与范闲幼年一起长大，
ข้าโตมาพร้อมกับฟ้านเสียน
他还送过我一件神奇的东西。
เขาเคยมอบของวิเศษบางอย่างให้ข้า
后来因为某些事，
ต่อมาข้าไปจากต้านโจด้วยเหตุผลจำเป็นบางอย่าง
我离开了儋州。如今我回到儋州找他，
วันนี้ข้ากลับต้านโจมาเพื่อตามหาเขาและรู้ว่า
却得知他要被人强行带入京都，
เขาถูกบังคับ
就在今晚。
ให้พาเข้าไปในเมืองหลวงคืนนี้
你快叫他出来，我们先去安全的地方。
เจ้าต้องรีบออกมา พวกเราจะไปสถานที่ปลอดภัยก่อน
那个神奇的东西，
ของวิเศษนั่น
是不是范兄起的名字？你也知道？
รูบิดใช่หรือเปล่า เจ้ารู้ชื่อของที่ฟ้านเสียนตั้งไว้ด้วยเหรอ
你能不能
เจ้าเอารูบิดมาให้ข้าดูก่อนได้ไหม
把魔方拿给我看？
อยากดูรูบิดของเราซะงั้น ได้สิ หยิบรูบิดออกมา คนเสื้อน้ำเงินจ้องมองรูบิดในมือท่าน เหมือนกับคนสติไม่ดี แล้วยังไงต่อ
看也看了，
ดูๆไปแล้วเหม่ออะไรอีกฟ้านเสียนอยู่ที่ไหนกัน
还发呆？范闲到底在哪儿？一会儿红甲赤旗要回来了。
ทำไมอัศวินเกาะแดงจะกลับมาแล้ว
你这记性也跟从前一样。
นี่ ความจำของเจ้าไม่แย่เหมือนแต่ก่อนเลย
你再细瞧瞧，我是谁？
เจ้าลองดูให้ดีสิว่าข้าเหมือนใคร ฟ้านเสียนไง ฟ้านเสียนจริงด้วย แล้วทำไมบอกว่าจำฟ้านเสียนไม่ได้
范闲，
ฟ้านเสียน ฟ้านเสียนเจ้าจริงๆด้วย
范闲，
ข้าเกือบจำเจ้าไม่ได้เนี่ย
真的是你！你呀，
เจ้านี่เหมือนตอนเด็กไม่มีเปลี่ยน
真是和小时候一模一样。范闲，
ฟ้านเสียน
那些红甲赤旗到底怎么回事？
อัศวินเกาะแดงพวกนั้นคืออะไรกัน
那便宜老爹派的，
พ่อของข้าคงส่งคนมาคุ้มครองข้าเอง
我当保镖，顺便呢，
แล้วอีกไม่กี่วัน
过几天护送我去京都。
เขาก็จะคุมข้าเข้าไปในเมือง
那你偷，
แล้วเจ้าขโมยหนังสือพิมพ์ราคาสูงนั้นมันเรื่องอะไรกันน่ะ
那你高价卖报纸又是怎么回事？我想让孩子们有书读，
ข้าอยากให้เด็กๆเรียนหนังสือ
总得花钱。
ยังต้องใช้เงินหนังสือพวกนั้นอยู่น่ะ
那报纸留在范府也是无用，不如变现了。
อยู่ในจวนสกุลฟ้านเฉยๆก็ไร้ประโยชน์เลยเอามาแลกเป็นเงิน
只是我家家也是贩商，
แต่ว่าอย่างไรก็ข้าเป็นนายน้อยฟ้าน
亲自卖报纸，外头不得说范府的日子过不下去了，
ขายหนังสือพิมพ์ด้วยตนเอง
只好戴个面具，
ข้างนอกจะหาว่าสกุลฟ้านไม่มีเงินใช้แล้วหรือ
穿个马甲了。
เลยต้องสวมหน้ากากกับเสื้อกั๊ก
你呢？怎么忽然跑回儋州了？
เจ้าล่ะ ทำไมจู่ๆถึงกลับต้านโจ
我回来是要找一样东西，
ข้ากลับมาเพื่อตามหาของบางสิ่ง
一个箱子。
กล่องหนึ่งใบ
啊，你俩是回来降款的，是来找箱子的。
เจ้ากลับมาหาข้า หรือกลับมาหากล่องกันแน่
范闲，
ฟ้านเสียนไม่ใช่แบบนั้น
不是这样的。
เจ้าก็รู้ว่าข้าตามหาชาติกำเนิดของตัวเองมาตั้งแต่เด็ก
你知道，我从小就想找到自己的身世，
อยากรู้ว่าตนเองมาจากไหน
想知道自己从何而来。
เรื่องนี้สำคัญกับข้ามาก
这件事
เช่นเดียวกับเจ้า
对我很重要。你这家伙，
เจ้าหมอนี่ ข้าซ่อนกล่องทั้งใบไว้แล้ว
那个箱子我藏起来了，
อีก2ชั่วยาม
过两个时辰
ค่อยมาหาข้าที่
你再来范府找我吧。
จวนสกุลฟ้าน
时间还早。
亲友系统开启了，快来！
โอเค
苏大师，今儿没带小杰出去走走？
ช่างกุญแจ วันนี้ข้าพาเสี่ยวเจี้ยนออกมาเดินเล่น
骚涛进府，
อย่าทำเป็นว่าเราสนิทกัน
老规矩。
ตามนี้นะ
看到那个家庭将来，
เห็นนายช่าง
求宋大师办事儿。
ไหม ทุกคนครับ ตอนนี้เหมือนสถานการณ์จะไม่ค่อยปกตินะครับ อาจจะมีเสียงแทรกถ้าทุกคนได้ยินนะฮะ เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ นะครับ ไว้เจอกันคราวหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวครับ บายครับ